จอ gaming สุดโหดได้ทั้ง 4K ได้ทั้ง Full HD Refresh Rate สูงสุด 288 Hz ค่ะ ตัวนี้บอกเลยครบคุ้มห้ามพลาด ใครที่กำลังมองหาจอที่ใช้ทำงานก็ได้หรือว่าเลิกงานไปเล่นเกมก็ดีนะคะ ตอนนี้คิมอยู่กับจออีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่เขาตอบโจทย์ทั้ง 2 แบบในจอเดียว นี่เลยค่ะ MSI MAG 275 UPD E14 นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจอมอนิเตอร์ 27 นิ้วเป็นแบบ Dual Mode ค่ะ ราคาไม่ถึง 8,000 บาท ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะปรับได้ทั้ง 4K 144 Hz แล้วก็เป็น Full HD 288 Hz ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเหมาะกับการทำงานกราฟิก เล่นเกมหรือว่าดูหนังนะคะ หรือว่าใครนะคะที่เล่นเกมแนว FPS หรือว่าเกมรถแข่งภาพก็จะมีความลื่นไหลมากๆค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะรวมไว้แล้วในจอเดียวสำหรับใช้งานง่ายมากๆนะแค่คลิกเดียวค่ะ เดี๋ยวครีมจะพาไปดูทั้งหมดนะคะ ทั้งในส่วนของดีไซน์สเปครวมไปถึงจะมาสรุปท้ายสุดค่ะว่าเหมาะกับใครบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูเลย ดีไซน์ของเขานะคะก็จะเป็นสไตล์เรียบเท่แล้วก็โทนดำด้านค่ะ สไตล์ก็จะมีความเป็น gaming ที่กำลังพอดีไม่ได้ดูเวอร์จนเกินไปนะคะ ส่วนขนาดเนี่ยก็จะเป็นขนาด 27 นิ้วเต็มตาเลยค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะมีโลโก้ MSI เล็กๆ อยู่ที่ด้านล่างค่ะ ตัวฐานนะคะก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบ Max Series แข็งแรงแล้วก็มั่นคง ส่วนด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นพื้นผิวด้านนะคะ แล้วก็มีโลโก้ MSI ด้วยค่ะ รวมไปถึงยังมีปุ่มจอยสติ๊กสีแดงนะคะ เอาไว้สำหรับเปิดปิดหรือว่าตั้งค่าต่างๆ ค่ะ และเราเนี่ยยังสามารถปรับโหมดเป็นแบบ 4K หรือ Full HD ได้จากปุ่มนี้ค่ะ ในเรื่องของการปรับองศานะคะ จอตัวนี้สามารถทำได้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นการปรับสูงต่ำซ้ายขวาก้มเงย หรือว่าจะปรับเป็นแนวตั้งก็ได้ค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ในการเล่นเกมทำงานหรือว่าใช้งานทั่วไป ก็สามารถปรับให้เข้ากับท่าทางของเราได้ค่ะ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็น HDMI 2.1 2 พอร์ตค่ะ Display Port 1.4A 1 พอร์ต แล้วก็ Audio Out อีก 1 พอร์ต โดยรวมแล้วนะคะ ดีไซน์เขามีความเท่เหมาะกับเกมเมอร์สุดๆ มาดูในส่วนของสเปคกันบ้างค่ะ อย่างที่คิมบอกไปเนาะจอรุ่นนี้นะคะ จะมาในขนาด 27 นิ้วที่เต็มตามากๆเลย ก็จะเหมาะกับการเล่นเกมหรือว่าการใช้งานจริงค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยจะให้ความละเอียดมา 2 โหมดด้วยกัน โหมดแรกนะคะ ก็จะเป็นความละเอียดอยู่ที่ 3840 คูณ 2160 4K 144 Hz ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับงานภาพนะคะ ที่ต้องการภาพคมๆ รายละเอียดครบๆค่ะ รวมไปถึงการเล่นเกมที่ต้องการภาพสวยๆ อีกโหมดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นความละเอียดอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 Full HD ค่ะที่ 288 Hz ค่ะ ก็จะเหมาะกับเกมเมอร์ค่ะ ที่ต้องการเฟรมสูงๆ ลื่นมากๆ หรือว่าการตอบสนองไวๆ รวมไปถึงคนที่เล่นเกมแบบจริงจัง ตัวจอนะคะเขาจะใช้เป็น Panel IPS ค่ะ ตัวนี้ก็จะให้มุมมองที่กว้างสีสันสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนสีและภาพเนี่ยแทบจะไม่เพี้ยนเลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยก็คือในเรื่องของความเร็วนะคะ จอตัวนี้ค่ะตอบสนองเพียง 1 millisec เท่านั้น ซึ่งถือได้ว่าไวมากๆเลยนะคะ ก็จะเหมาะกับเกมเมอร์ที่ต้องการความแม่นยำหรือว่าการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วค่ะ ใครที่เล่นเกมแนว FPS เกมแข่งรถ หรือว่าเกมที่ใช้ reflex หรือว่าความไวในการตัดสินใจ จอตัวนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ เพราะจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะคะ มีความลื่นขึ้น แล้วก็ควบคุมได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ขอบเขตสีนะคะ ก็จะเป็น DCI P3 90% Adobe RGB 84% sRGB 130% Wide Color Gamut ก็จะให้สีสันที่สดอิ่มมีมิติรายละเอียดชัดดูมีชีวิตชีวาสำหรับเกมเมอร์เนี่ยก็จะได้ช่วงสีที่กว้างขึ้นทำให้ภาพในเกมดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่ใช้งานควบคู่ไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานกราฟิกเบาๆ ตัดต่อหรือว่าแต่งภาพนะคะ ก็จะได้สีที่สวยแล้วก็แม่นยำในระดับที่สามารถใช้งานได้จริง เรียกได้ว่าเป็นจอที่สามารถ balance ได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับสายเล่นเกมค่ะที่ต้องการสีสดๆ หรือว่าใครที่เป็นสายใช้งานทั่วไปที่ต้องการภาพสวยในจอเดียว มาพร้อมกับเทคโนโลยี Adaptive Sync ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะ sync หน้าจอกับการ์ดจอเข้าด้วยกันนะคะ ลดภาพฉีกหรือว่ากระตุกค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องภาพจะสะดุดไปได้เลยนะคะ รวมไปถึงเขายังมีเทคโนโลยี Anti Flicker ค่ะ และการลดแสงสีฟ้านะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยลดการกระพริบของหน้าจอ และลดปริมาณแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาของเรา นอกจากจะทำงานกับ PC ได้เต็มประสิทธิภาพแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขายังรองรับการเล่นเกมกับเครื่องคอนโซลด้วย ไม่ว่าจะเป็น PlayStation 5 หรือว่า Xbox ค่ะ ตัวนี้นะคะเขารองรับเป็น VRR แล้วก็ ALLM ค่ะ ก็จะทำให้หน้าจอเนี่ยปรับเข้ากับเครื่องคอนโซลแบบอัตโนมัติเลยนะ ภาพเนี่ยก็จะมีความสวยความลื่นสามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ใช้งานสะดวกมากๆนะคะ ก็คือ HDMI CEC ค่ะ ตัวนี้นะคะ พอเราเปิดเครื่องคอนโซลจอก็จะเปิดตามอัตโนมัติเลยค่ะ ไม่ต้องกดรีโมทหรือว่าปุ่มบนจอให้วุ่นวายเลย สรุปเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาจอที่ใช้เล่นเกมก็โหด ภาพสวย รวมไปถึงยังสามารถใช้ทำงานได้จริงในชีวิตประจำวัน จอ MSI รุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจอที่มีทั้งความคม ความลื่น แล้วก็ความคุ้มในจอตัวเดียวค่ะ เพราะว่าเรานะคะไม่ต้องมานั่งเลือกเลยว่าอยากได้จอทำงานหรือว่าจอเล่นเกม เรียกได้ว่าจอนี้จอเดียวจบครบทุกโหมด และในส่วนของราคานะคะ ก็จะอยู่ที่ 7,900 บาท รับประกันให้ 3 ปีเลย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th ค่ะ หรือว่า Line @JIBOnline สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งทันทีภายใน 3 ชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ